ด้านหน้ากองอำนวยการจัดงานมีเวทีเล็กที่ศิลปินคำล่าธัญพรนักร้องเพลงคำเมืองก็ได้มอบแผ่นซีดีเพลงให้กับรายการสารดีลานนาเพื่อแจกให้ท่านผู้ชมรายการต่อไปงานเซรามิกแฟร์ของเมืองรถม้าได้มีการจัดขึ้นทุกปีปีนี้ท่านไปไม่ทันรอปีหน้าฟ้าใหม่อย่าลืมไปแวะเที่ยวแวะชมงานกันให้ได้นะครับ คิดสร้างบ้านสร้างอาคารต้องการวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าสุขภัณฑ์ต้องที่ Global House เรามีทุกอย่างตั้งแต่หลังคาถึงฐานรากโครงสร้างศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างทุกชนิดครบเครื่องสินค้าตกแต่งภายใน
ครบหลากหลายให้บ้าน
ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House ต้นแบบบูรณาการร้านวัสดุเครื่องใช้ที่มีทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับบ้านคุณ
หยุดเสียเวลากับการหาวัสดุของแต่งบ้านจากหลายแหล่งร้านค้า Global House เรามีสินค้าหลากหลายกว่าแสนรายการนับล้านชิ้น ให้คุณเลือกซื้อบรรยากาศสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้า บริการอย่างเป็นกันเอง ฉับไว ระบบขนถ่ายสินค้าทันสมัย Global House ให้ความสำคัญต่อลูกค้ามาเป็นหนึ่ง ราคายุติธรรม Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House สาขาเชียงใหม่ถนนวงแหวนรอบกลางใกล้ศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกามโทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 ถึง หกสี่ เปิดบริการถึงหนึ่งทุ่มทุกวัน
เพิ่มโอกาส เพิ่มพูนความรู้ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวคุณเอง ศูนย์บริการวิชาการภาคเหนือ มหาวิทยาลัยธนบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาภาคพิเศษ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ ระยะเวลา สอง ปี สี่ เดือน รับผู้จบปวส หรือปริญญาตรีทุกสาขาวิชา เข้าศึกษาในหลักสูตรต่อไปนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และหลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี จบแล้วรับวุฒิปริญญาตรี เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ที่โรงเรียนเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ จังหวัดลำพูน รับสมัครแล้ววันนี้ สนใจรายละเอียดติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หก เก้า เก้า มหาวิทยาลัยธนบุรี สร้างทุนทางปัญญา พัฒนาคุณธรรม สร้างสรรค์สังคม
เราชาวทนผู้พรังพรองปัญญานำสถาบันของเราเกลิกไกล
เขานั้นก็อยู่อย่างเขา เราก็เราแต่ว่าเขาก็ดี เราก็เลยเลือกที่ดี เราก็มีมีวิธีเอามา เขาบริโภคอย่างเขา เราก็เอามาเลือกโภชนา ถึงเขาจะจืดหนักหนา ก็เติมน้ำปลาพริกดองซะเลย ถึงอกถึงใจพระคุณ
คาราวานบุญในโครงการเพื่อพี่น้องผู้เหน็บหนาวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เริ่มรวมตัวเตรียมความพร้อมกันที่วัดพวกแต้มในเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เมื่อคณะพนักงานมูลนิธิจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คณะผู้บริหาร และพนักงานจาก เอส ซี ที Network Management ศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้ง สุขพร้อมวิศวกรรม บริษัทบุตร เอ ทู วี Home Decorate เดินทางจากกรุงเทพมาสมทบกับคณะศรัทธาวัดพวกแต้มเชียงใหม่ ซึ่งนำโดยท่านพระครูปฏิภาณธรรมพิสิทธิ์ พระอธิการวัดพวกแต้ม หลังอาหารเช้า ทุกคนพร้อม รถขนผ้าห่มเครื่องกันหนาว อุปกรณ์เครื่องเขียน และข้าวสารอาหารแห้ง ขนม นมเนย ที่บรรทุกไว้บนรถคาราวานพร้อมออกเดินทาง รถทุกคันมุ่งหน้าสู่ถนนสายเชียงใหม่แม่ริมเสมิง ถึงจุดนับจำนวนที่อำเภอเสมิงในเวลาสาย จากนั้นรถทุกคันในขบวนก็มุ่งสู่บ้านวัดจันทร์อำเภอแม่แจ่ม เมื่อเดินทางถึงโรงเรียนบ้านน้ำส่อม ตำบลบ้านวัดจันทร์อำเภอแม่แจ่ม ซึ่งเป็นจุดที่ต้องพักค้างคืนกันที่นี่หนึ่งคืน หลังอิ่มกับอาหารมื้อค่ำ ทุกคนก็สนุกสนานกับกิจกรรมสันทนาการ ร่วมกับชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆ
ไอ้นี่ปิดอีกแล้วแม่จุดอ่อนจุดอ่อนจริงๆเลยอีนิ่มเนี่ย เอามือหัวด้วย เอ้ากล้วยกล้วยกล้วยเอ้าส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มเอ้าแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเออกล้วย
เช้าวันใหม่ เมื่อทุกคนพร้อมก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ขาดแคลน ซึ่งหลายท่านมาจากหลายหมู่บ้านตามการนัดหมายเอาไว้ จากนั้นขบวนคาราวานของเราก็มุ่งสู่บ้านไม้สเป ตำบลปางหมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งคืนนี้คณะต้องนอนพักที่นี่ ท่ามกลางความเหน็บหนาวอีกหนึ่งคืน ในอุณหภูมิที่ลดลงกว่า สิบสอง องศาเซลเซียส และคืนนี้ก็เช่นกัน ก็มีกิจกรรมสนุกสนุกร่วมกับชาวบ้านลูกเล็กเด็กแดงอย่างสนุกสนาน
นี่ก็คือชุดม้งนะครับ แล้วก็มีชุดปะโอ ชุดไทยใหญ่นะครับ มีหลายชุด ส่วนรางวัลนะครับ รางวัลก็เด็กแสดงกันเยอะก็จะขอรับบริจาคใส่กล่องเลยนะครับ ก็จะไปหารกันนะครับ ก็ให้เด็กๆ
ในช่วงสายของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็ได้จัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ขาดแคลนที่อยู่ห่างไกลถิ่นทุรกันดาร